ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะมาแจก seed Minecraft นะครับเป็น Minecraft มือถือเวอร์ชัน 1.18 นะครับเป็น seed ของ Stronghold นะครับแล้วก็หมู่บ้านนะครับ Stronghold ก็ประตูมิติที่ไปหามังกรนะครับส่วน seed ก็ใส่ตามผมเลยนะครับนี่ -1252544176ใส่ตามนี้อย่าลืมใส่ลบข้างหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็กดสร้างโลกไปเลย เดี๋ยวจะพยายามหา seed มาแจกเรื่อยๆนะครับผมเป็น seed หมู่บ้าน seed เมืองร้าง อะไรต่างๆนะครับ นะพอเกิดมาแบบนี้นะครับ ตอนเกิดมาเราจะหันหน้าไปฝั่งนู้นนะ แต่เราหันมาฝั่งนี้ครับแล้วก็ มุ่งหน้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลงไปถ้ำขนาดใหญ่นะครับ ตรงมาเราก็จะเจอหมู่บ้านนะครับส่วนจุดที่ เราต้องขุดลงไปนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตบ้านหลังนี้ไว้นะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ให้เราขุดตรงนี้นะครับ บล็อกสีเขียวๆนี่นะครับผม ขุดลงไปเลย มันอยู่ลึกอยู่นะครับขุดไปจนกว่ามันจะทะลุนะครับผม ขุดลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ ลงมาละ เดี๋ยวผมจะสำรวจให้ดูนะครับ นิดนึง ผมหาทอสแป๊บหนึ่ง มีแม่มดด้วยนะครับข้างล่าง ลงมาก็ระวังด้วยนะครับถ้าใครจะแบบ สร้างไปเอาชีวิตรอดนะครับ มีซอมบี้ ตรงนี้เป็นทางตัน ห้องหนังสือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็ลองหากันดูนะครับ โหเยอะแยะเลย ใหญ่อยู่นะเนี่ย ดูดิ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องไปวิ่งหาไหนไกลนะครับ ใครที่จะ สร้างเอาชีวิตรอดนะครับ อยู่ใต้หมู่บ้านนี้เลยนะครับ ครั้งหน้าจะมีซีดอะไรมาแจกก็ รอติดตามชมนะครับผม นี่ อยู่ใต้หมู่บ้านเลย โอเค ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่เสียเวลารับชมครับผม ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ก็ขอฝากนีโม่ไว้ด้วยนะครับผม ไลฟ์ 11 โมงถึงบ่ายโมง แล้วก็ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับ ไลฟ์ในนีโม่นะครับ เป็นเกม League of Legends แล้วก็ Minecraft 100 วันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม